ล่าสุดข่าวดีคลังประกาศแล้ว 3 กลุ่มใหม่ล่าสุดที่จะได้รับเงิน 15,000 บาท เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานายประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลังได้กล่าวภายหลังประชุมคณะกรรมการผู้ได้รับผลกระทบโควิด-19 หรือคณะกรรมการปลัด 10 กระทรวงว่าที่ประชุมเห็นชอบแนวทางการช่วยเหลือเพิ่มเติมผู้ได้รับผลกระทบในกลุ่มเปราะบาง กลุ่มตกหล่น กลุ่มเครือข่ายทางวัฒนธรรมและบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬาโดยให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องกลับไปทำตัวเลขนำมาเสนอ ยังกระทรวงการคลังก่อนกลางเดือนพฤษภาคม โดยกลุ่มเปราะบางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอแนวทางช่วยเหลือ 13 ล้านคนวงเงิน 3.9 หมื่นล้านบาท ทั้งเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุคนพิการ คนไร้บ้าน ซึ่งในที่ประชุมมอบให้พม.ไปดูแนวทางช่วยเพิ่มในกลุ่มตกหล่นคือคนชายขอบ คนเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต บุคคลล้มละลาย การดูแลช่วยเหลือแตกต่างกัน แล้วแต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นส่วนกลุ่มเก็บตกที่จะไม่ได้รับการช่วยเหลือคือกลุ่มข้าราชการบำนาญ ได้รับเงินจากรัฐ ขายของออนไลน์ไม่ช่วย เพราะขณะนี้ยังค้าขายได้ พนักงานรัฐวิสาหกิจ มีแนวทางช่วยเหลือของแต่รัฐวิสาหกิจ ขณะที่คนไร้บ้านพม.จะช่วยหาที่อยู่ให้ ส่วนแม่ที่ลำบากไม่มีเงินซื้อของให้ลูก กลุ่มนี้จะช่วยดูแลให้ แต่จะไม่ได้ถึงเดือนละ 5,000 บาท เท่ากับอาชีพอิสระและเกษตรกรเนื่องจากรัฐให้ความช่วยเหลือมาตลอด และไม่ใช่ผู้ที่สูญเสียรายได้เหมือนอาชีพอิสระ ดังนั้นการช่วยเหลือจะไม่เท่ากัน นายประสงค์กล่าว นายประสงค์กล่าวอีกว่าสำหรับกลุ่มตกหล่น เครือข่ายทางวัฒนธรรมเช่นลิเกลำตัด กระทรวงวัฒนธรรมจะไปรวบรวมมา รวมถึงบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬาเช่นนักกีฬานักมวย ขณะนี้ต้องหยุดงานใน2กลุ่มนี้การช่วยเหลือเท่ากับอาชีพอิสระเดือนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน และต้องไปดูว่าได้รับการช่วยเหลือจากการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันหรือไม่ ถ้ายังกระทรวงการคลังพร้อมจ่ายเพิ่มให้ นายประสงค์กล่าวว่าการช่วยเหลือจะใช้เงินจากพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาท กลุ่มเปราะบางมีมาตรการช่วยเหลือไปก่อนหน้านี้คือ กลุ่มคนพิการ แต่ยังไม่เพียงพอดังนั้น ให้พม.ไปจัดการดูแลเพิ่มเติมรวมถึงดูงบประมาณใหม่ ถ้าเสนอมาเร็วพร้อมจ่ายเงินให้ทันทีในกลางเดือนพฤษภาคม ผ่านกรมบัญชีกลาง บางส่วนมีการขึ้นทะเบียนและมีการดูแลจากภาครัฐอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว นายประสงค์กล่าวว่าแรงงานทั้งประเทศ ซึ่งมี 39 ล้านคน จากประชากรทั้งประเทศ 66.5 ล้านคน ซึ่งในจำนวนแรงงาน 39 ล้านคนนั้น เป็นแรงงานในระบบประกันสังคม 11 ล้านคน เป็นแรงงานนอกระบบ 16 ล้านคน เกษตรกร 10 ล้านคน เป็นข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ 2 ล้านคน ดังนั้นมองว่ามาตรการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางและตกหล่นจะสามารถช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบครบทุกคนล่าสุดคุณช่อพรรณิการ์เร่งโอนเงินคนละ 3,000 บาท คาดยอดระดมทุนไม่ต่ำกว่า 4 ล้าน จากการสำรวจพบว่ากิจกรรมดังกล่าวได้รับกระแสตอบรับที่ดีในโลกออนไลน์ มีผู้ร่วมสมทบทุนจำนวนมาก ผ่านบัญชีนางสาวพรรณิกาวานิช ซึ่งรายได้จากการขอรับบริจาคระหว่างคอนเสิร์ตนั้นจะถูกส่งต่อไปเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ที่เข้ามาคอมเมนต์ขอความช่วยเหลือตามกติกาในเวลากิจกรรม จะได้รับเงินรายละ 3,000 บาท สำหรับเงื่อนไขและกติการรับเงิน 3,000 บาทจากกิจกรรม Mayday Mayday เราช่วยกันมีดังนี้ ให้คอมเมนต์ชื่อนามสกุล และบอกเหตุผลว่าจะให้นำเงินไปใช้ทำอะไร ให้สิทธิ์คนที่ทำตามกติกาและมาก่อนเท่านั้น โดยเงินทุกบาททุกสตางค์มาจากการบริจาคโดยประชาชนด้วยกันเอง หากอยากให้มีคนได้รับเงินจำนวนมาก ต้องช่วยกันบริจาคให้มากที่สุด อย่างไรก็ตามคุณช่อพรรณิกาวานิชได้กล่าวในช่วงท้ายของไลฟ์สดว่า แม้กิจกรรมไลฟ์คอนเสิร์ตจะจบลงแต่เรายังรับบริจาคต่อไปเรื่อยๆ ยังไม่ปิดบัญชีเพื่อส่งเงินบริจาคไปให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ซึ่งจะสามารถช่วยเหลือได้กี่รายนั้นขึ้นอยู่กับยอดเงินบริจาค เบื้องต้นคาดว่าไม่ต่ำกว่า 4 ล้านบาท แม้ตัวเงินจะดูมาก แต่ก็ช่วยคนได้เพียงหลักพันคนนิดๆ ขณะที่คนขอความช่วยเหลือเป็นจำนวนหลักพันหลักหมื่น ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ตกหล่นมาจากมาตรการช่วยเหลือของรัฐ จากมาตรการประกันสังคม ล่าสุดเปิด 6 กลุ่มล่าสุด ตอบชัดได้เงิน 10,000 วันไหน เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม ปี 2563 ในโลกออนไลน์ได้แชร์โพสต์ ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์คาดการณ์การโอนเงินสำหรับสถานะต่างๆ โดยกลุ่มที่ 1 สถานะได้รับสิทธิ์ สีเขียว เปลี่ยนสถานะ 29 เมษายน โอนเงิน 5 พฤษภาคม ถ้าเปลี่ยนสถานะ 30 เมษายน โอนเงิน 7 พฤษภาคม ถ้าเปลี่ยนสถานะ 1-2 พฤษภาคม โอนเงิน 8 พฤษภาคม สำหรับธนาคารกรุงไทยเปลี่ยนสถานะ 28-29 โอนเงิน 4 พฤษภาคม 100,000 ราย กลุ่มที่ 2 กลุ่มได้รับสิทธิ์ตรวจสอบข้อมูลการรับเงิน ภายในวันที่ 8 พฤษภาคม กลุ่มที่ 3 กลุ่มโอนไม่สำเร็จ ตามรอบการโอนเงินเดือนเมษา โอน 22 29 เมษายน ส่วนเดือนพฤษภาคมรอบถัดไป ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม กลุ่มที่ 4 กลุ่มทบทวนสิทธิ์ กลุ่มนี้หากข้อมูลครบถ้วน จะทยอยอัปเดตสถานะ คาดการณ์ว่าตรวจถึงคนทบทวน 26-27 เมษายน หากใครที่ยังไม่เปลี่ยนสถานะ รอผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงตรวจ หากตรวจแล้ว รออัปเดตสถานะ กลุ่มที่ 5 กลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติม กลุ่มนี้ตรวจถึงประมาณ 24-25 เมษายน หากใครยังไม่อัปเดต ให้รอเช็คข้อความหรืออีเมล หากไม่ได้สิทธิ์ ให้รีบทบทวนสิทธิ์เพื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณาไวยิ่งขึ้น กลุ่มที่ 6 กลุ่มยกเลิกลงทะเบียน กลุ่มนี้เปิดให้สามารถทบทวนสิทธิ์ได้ใหม่ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นไป ส่วนคนที่ยกเลิกการทบทวนสิทธิ์ไม่สามารถลงใหม่ได้ โครงการแจก 3 เดือนตามนโยบายสำหรับทุกกลุ่มสถานะได้รับสิทธิ์และมีปัญหาการโอนเงินแนะนำให้เลือกทำรายการผ่านพร้อมเพย์โดยเชื่อมบัญชีกับบัตรประชาชนเพื่อเข้าสู่การตรวจสอบที่ไวขึ้นล่าสุดเช็คเลยวันโอนเงินทุกสถานะจะได้รับเงินภายในวันที่ 8 พฤษภาคม หลายคนยังรอความหวังจากเงินลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท ซึ่งวันนี้เรามีความคืบหน้ามาฝากสำหรับท่านที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงสถานะ หรือสถานะรอรับเงินจะทำการโอนวันไหนเราไปดูกันเลย ล่าสุดวันที่ 3 เมษายน เพจเงินอุดหนุนบุตรแรกเกิดและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้โพสต์ข้อความระบุว่าวันที่ 5 พฤษภาคมจะเป็นวันแรกของการเริ่มจ่ายเงินให้กับผู้ที่ผ่านการปรับปรุงสถานะ 2.6 ล้านคนไปจนถึงวันที่ 8 พฤษภาคมนี้จะมีผู้ได้รับเงินรวมทั้งสิ้น 11 ล้านคน ทุกธนาคารสำหรับใครที่ผ่านเกณฑ์แต่ยังไม่ได้รับเงินในเดือนแรกจะได้รับรวม 2 เดือนรวมเป็น 10,000 บาทในวันเดียวกันโดยโพสต์ดังกล่าวสำหรับผู้ที่เคยได้รับเงินในเดือนเมษายนวันไหนเดือนพฤษภาคมก็จะได้รับตรงกับวันนั้น หากตรงกับวันหยุดราชการให้เลื่อนไปเป็นวันทำการตัวอย่างเช่น หากได้รับเงินในวันที่ 10 เมษายน จะจ่ายเงินได้ในวันที่ 12 พฤษภาคม เพราะวันที่ 10-11 พฤษภาคม ตรงกับวันหยุดราชการ วันหยุดราชการไม่สามารถตรวจสอบสถานะได้วันที่ 4 พฤษภาคม ปี 63 ธนาคารกรุงไทยจะจ่ายเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์ 100,000 รายสำหรับผู้ที่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยเท่านั้น ทุกสถานะรวมถึงทบทวนสิทธิ์จะได้รับเงินภายในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้แน่นอน และจะเริ่มจ่ายเงินรอบ 2 เริ่มตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมเป็นต้นไป ตรวจสอบสถานะของตนเองให้ได้ในวันที่ 5 พฤษภาคม ทุกธนาคาร ยกเว้นธนาคารกรุงไทย สามารถตรวจสอบสถานะได้ตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมเป็นต้นไป และวันที่ 6 พฤษภาคมเป็นวันหยุดราชการจะเริ่มจ่ายเงินอีกครั้งในวันที่ 7-8 พฤษภาคม อย่างไรก็ดีขอให้ทุกท่านได้รับเงินกันทั่วหน้า เชื่อว่าทุกคนจะได้รับผลกระทบ และเดือดร้อนกันทุกคน ขอบคุณเงินอุดหนุนบุตรแรกเกิดและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดคณะก้าวหน้าอัปเดตการโอนเงินวันที่ 3 พฤษภาคม ปี 2563 จากกรณีที่เพจ Facebook คณะก้าวหน้าได้จัดกิจกรรมเมเดย์ระดมทุนบริจาคเงินระหว่างคอนเสิร์ตจะถูกส่งต่อไปให้ผู้ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 โดยแจกเงินผู้ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ 3,000 บาท โดยไม่ต้องพิสูจน์ความจน โดยเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม จะเป็นคืนที่ 2 ที่จัดกิจกรรม ดังกล่าวซึ่งนางสาวพนิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้าได้แจ้งผ่านเพจคณะก้าวหน้าว่าจากเดิมจะมีการแจกรหัสแล้วให้อินบ็อกซ์พร้อมระบุข้อมูลเพื่อรับเงิน 3,000 บาท ต่อมาได้มีการเปลี่ยนกติกาใหม่เนื่องจากมีผู้เข้าชมเพจพร้อมกันจำนวนมากส่งผลให้อินบ็อกซ์ล่ม ล่าสุดทางเพจคณะก้าวหน้าได้ระบุว่าอัปเดตวันที่ 3 พฤษภาคม ปี 2563 เวลา 11:45 น.ปิดรับสิทธิ์กรุณาอย่าคอมเมนต์เข้ามาเพิ่มเติมเพราะทีมงานได้ตัดรอบเรียบร้อยแล้วทีมงานกำลังตรวจสอบเหตุการณ์ระบบไทยพาณิชย์ล่มไม่สามารถโอนเข้าออกได้เมื่อคืนที่ผ่านมาและกำลังดำเนินการตรวจสอบยอดโอนบริจาคทั้งหมดและจะทยอยโอนให้เร็วและจำนวนคนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้จนกว่าเงินบริจาคจะถูกโอนออกจากจนหมดบัญชี จะแจ้งรายละเอียดทั้งหมดให้ทราบเร็วๆนี้